สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่ครับผมสวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะช่างน้อย โอเคค่ะ วันนี้ก็เราก็มีสินค้าเกี่ยวกับ CooFix มาแนะนำอีกแล้วเนาะ
ครับ
ก็จะเป็นพวกสว่าน เมื่อวานเรา วันก่อนเราแนะนำเกี่ยวกับ
สว่านแบตเตอรี่
แบตเตอรี่ไม
ครับ
่
วันนี้เรามีเป็นแบบมีสายไหม
วันนี้เราก็จะมาเป็นแบบมีสายนะคะ
อ่า
สว่านไฟฟ้าที่ใช้กับงานบ้าน แล้วก็เป็นพวกหินเจียตัวเล็กๆสำหรับคุณพี่ผู้หญิงก็ใช้ได้อะไรพวกนี้เนาะ
อ่า ใช่ใช่ ครับ ใช่ครับ ครับผม
ก็จะมีสว่านตัวของตัวนี้เนาะจะเป็น
ครับ ของ CooFix ครับผม
ของคูฟิกค่ะอุ๊ยขอโทษค่ะ ค่ะ ก็ตรงนี้มีใครดูหรือบ้างยัง
ประมาณ
ดูอยู่ใช่ไหมคะ ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะค่ะของ CHUMPHOL โลหะกิจของทาง Facebook นะคะ
ครับตั้งอยู่ที่ไหนครับร้าน CHUMPHOL เรา
รามอินทรากิโล4ค่ะ
อ๋อครับผม
ตรงนี้เราก็จะติดถนนรามอินทราเลยเนาะ
ครับผม
จะเป็นเกี่ยวกับ <coughs> เครื่องมือช่างทุกชนิด
ครับ
ค่ะ ของเรามีหลายแบรนด์หลายยี่ห้อ
มาที่นี่ได้เลย
มาที่นี่ได้เลยค่ะแต่วันนี้เรามาแนะนำของ
ครับ
CooFix
ครับโดยเฉพาะแบรนด์
ค่ะ
CooFix ใช่ไหมครับเป็นสินค้าแนะนำนะครับคุณพี่นะครับวันนี้
ใช่ค่ะแนะนำ CooFix ก่อนเลยค่ะ จ้า
ครับครับแบรนด์ CooFix ของเรานะครับเป็นมาตรฐานโรงงานครับ ก็คือมาตรฐานมอกนะครับก็คือสินค้าคุณภาพนะครับผม โดยที่เราผลิตนี่เราจะเน้นเป็นของแท้ทั้งหมดนะครับอย่างทองแดงนะครับผม
ค่ะ จ้ะ
กับตัวนี้ข้างในนะครับจะเป็น ผลิตจาก ทุ่นนี้จะเป็นทองแดงแท้นะครับคุณพี่
ทุนเป็นทองแดงแท้ใช่ไหมคะ
ใช่ก็คือเหมาะมันก็จะทนขึ้นมาจากที่เป็นทองแดงผสมที่แบบ
ใช่
แบรนด์ที่แบบราคาใช่ครับ
โดยทั่วไปที่ว่ามันจะเป็นแบรนด์ผสมมันก็น้ำหนักมันก็จะ
ราคา เบาๆหน่อยใช่อันนี้ของเรา
เบาๆหน่อยใช่ไหมคะแต่ของเรานี่กระทัดรัด
ใช่ ก็ตัวต่อไปนะครับคุณพี่
ค่ะ
เมื่อกี้จะเป็นสว่านธรรมดานะครับ เป็นสว่านไฟฟ้าตัวนี้จะเป็นสว่านกระแทกครับผม
สว่านกระแทกตัวนี้จะเป็นตัวกระแทกตัวนี้จับดอกให้ถึง4 หุ่นใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็คือจะตับดอกใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
เป็นดอกใหญ่ครับเป็น พวกงานไม้งานเหล็กงานปูนครับตัวนี้จะเหมาะมากเพราะว่ามันจะมีเฟืองแบบ
อือฮึ
สองชั้นนะครับ
อ๋อค่ะ
ครับเขาเรียกแบบ
มันจะดีเลย์ประมาณ2 วิ
ตัวนี้เขาเรียกสว่านแบบเฟืองทดนะคุณพี่
แบบเฟืองทดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เฟืองทดก็คือ มันจะมีเฟืองนะครับเป็นห้องเฟืองอีก
ค่ะ
แยกจากที่เป็นทุ่นมานะครับ
ค่ะ
ก็จะมีเป็นเฟืองขนาดเล็กขนาดใหญ่
ตัวนี้เป็นทุ่นกระคอยนะที่เขาใช้กัน
ครับผม เป็นทองแดงทองแดงครับ
ครับ เป็นทองแดงใช่ไหมคะ
ทุ่นทองแดงแล้วก็เฟืองก็คือเขาเรียกว่าเฟืองทดนี่เองครับผมมันก็จะทำให้
ตัวนี้มัน อ๋อ
สว่านเรามีแรงขึ้น
อื
ก็คือเหมาะครับตัวนี้สำหรับงานไม้งานปูนงานเหล็กนั่นเอง
ม ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นไฟฟ้าใช้กับงานบ้านเราก็คืองานไม่หนักมากเนาะก็คือใช้ตัวนี้ได้เลย
ครับผม ครับ ใช่ ใช่ตัวนี้จะราคาประหยัดมากคุณพี่ครับผม
อ๋อราคา1,120 บาทนะคะตัวนี้มันกี่วัตต์นะคะคุณ
ใช่ กำลังไฟฟ้านะครับตัวนี้แรงมากผม710วัตต์ครับผม
โอ้710 วัตต์นะคะก็คือกำลังวัตต์ของตัวสว่านตัวนี้เนาะ
ครับวัตต์ ใช่ ยิ่งวัตต์เยอะก็ยิ่ง ใช้งานหนักได้ดีขึ้นครับผม
ค่ะ
ต่อไปนะครับ มีสว่านแล้วก็ต้องมี
ค่ะ อินเจียค่ะ
เครื่องเจียร์ครับผม
เป็นเครื่องเจียนะคะ ตัวนี้ก็งานเหล็กงานไม้ เราก็สามารถใช้เครื่องตัวเดียวกันได้เนาะ
ได้หมด เหล็กไม้ปูนกระเบื้องก็คืออยู่ในตัวเดียวกันเราเปลี่ยนแค่ใบครับคุณพี่
ใช่ ค่ะ
ส่วนมากช่างก็จะเรียกว่าลูกหมูนะครับผมก็ยังงงว่าลูกหมูเขาเรียกทำไมต้องเรียกลูกหมูครับ
อือฮึ
ตัวนี้มาในรุ่นนะครับAG 010นะครับผมกำลังไฟอยู่ที่750วัตต์นะครับแรงมากครับคุณพี่จับดูครับ
ค่ะ แรง ก็คือตรงนี้มัน มีมือจับอะไรให้เราด้วยไหม
ครบนะครับผม
อ๋อก็คือมีมือจับด้วยเวลาเราใช้งาน
ใช่แล้วเราจะแถมใบตัดเหล็กให้อีก 5ใบในกล่อ๋ง
อ อ ในโปรโมชั่นในครั้งนี้
ใช่
เวลานี้นะคะ จากวันนี้ถึงสิ้นเดือนเนาะ
ใช่
ก็จะมีซื้อหินเจียตัวนี้หนึ่งตัว
แถม ครับ
แล้วก็จะมีใบเจียหรือใบตัดนะ
ใช่ ใช่ ใบตัดเหล็กครับ
เราก็จะมีใบตัดเหล็กให้อีก
ครับ
5 ใบนะคะ
แถมหมวกให้อีก1ใบครับ
แถมหมวกให้อีกหนึ่งใบนะคะแบบ
ใช่ใช่ครับผม
สวยๆอย่างนี้เนาะนี่ค่ะ
นี่เป็นไงล่ะครับ
นี่ค่ะ ของครูฟิก
ทั้งแจกทั้งแถมทั้งลดนะครับผมช่วงนี้
ค่ะ ค่ะ สนใจก็ทักมาได้เนาะที่ Facebook ของชุมพลโลหะกิจของเรานี่เองเนาะ
ครับ ครับของเราเป็นแบรนด์น้องใหม่นะครับลองทดลองเอาไปใช้ดูก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใช้ดีก็ค่อยบอกต่อใช่ตัวนี้ราคาแค่890
ราคาก็ไม่แรงมากก็
บาท
ค่ะ
โอเค ต่อไปนะครับ
ต่อไปก็จะเป็น เกี่ยวกับงานไม้ไหม
เอางานปูนเนี่ยคุณพี่
เอางานปูนนะเป็นสว่านโรตารี่แล้วกันทั้งนั้นอ่ะ
ใช่ใช่เอาเป็นตัวงานหนักเลยเนาะ
จ้ะเป็นงานหนักค่ะ
ใช่ซึ่งของเราตัวนี้ราคาประหยัดมากนะครับ นี่
อันนี้แตกต่างกับโรตารี่ทั่วไปยังไง
มันก็เรียกว่าสว่านโรตารี่3ระบบนะครับแต่ว่าเขาจะเพิ่มความรุนแรงครับก็คือ
ใช่ อืม
ทุ่นตัวนี้จะลักษณะเป็นแนวตั้งนะครับ
ค่ะ
แนวตั้งแล้วก็เพิ่มกำลังวัตต์ จากสว่านธรรมดามันแค่800วัตต์ใช่ไหมครับ ตัวนี้เพิ่มวัตต์มาให้ที่ 1,050 วัตต์ครับผม
อ๋อ 1,050 วัตต์วัตต์ก็เยอะขึ้นหน่อย
ใช่ใช่ครับผม
แล้วก็
การเจาะกระแทก
ตัวโครงอะไรก็จะแข็งแรงกว่าโรตารี่ทั่วไป
ใช่เพราะว่าเขาจะมีตัวหล่อลื่นก็คือจะเป็นจระบีนะครับผมใช่
จระบี เวลาเราจะดูจระบีแล้วก็เปิดดูตรงนี้
เปิด ครับจะมี
แล้วก็
ประแจให้ครับแถมให้
จระบีนี่ก็คือทำให้ลูกสูบมันหล่อลื่นใช่ไหม
ใช่หล่อลื่นมันก็จะทำให้ ใช้งานได้ระยะยาวแล้วก็งานหนักขึ้นกว่าโรตารี่ที่เป็นตัวธรรมดา
ค่ะ ค่ะ
ที่ 800วัตต์ที่เป็นตัวเล็กๆครับผม
อ๋อ ใช่ค่ะ
ก็คือถ้างานหนัก ตัวนี้ก็จะแนะนำนะครับผมเป็นตัวนี้
ตัวนี้จับดอกได้กี่มิลอ่ะ
ได้ถึงเป็นนิ้วนะครับคุณพี่
อ๋อ เป็นนิ้วเลยเหรอ
ใช่ใช่ก็คือ
นิ้วก็ประมาณ
เหมาะสำหรับพวกช่างประปานะครับที่ต้องเจาะท่อใหญ่ๆนะครับ
อืมเจาะคอลลิ่งอะไรอย่างนี้ได้เนาะ
ก็คือตัวนี้ อ่า ก็ดอกเขาเรียกดอก hole saw ครับคุณพี่ถ้าดอก
ใช่
coring มันก็ไม่แนะนำครับ ดอก coring มันจะเป็นพวก ตัว coring ถนนใหญ่ๆพวกนั้นนะอันตรายครับ
เหมือนกับถ้าเราจะเจาะ
เป็นเครื่อง coring
ท่อน้ำทิ้งอะไรอย่างนี้เรา
ใช้ดอก hole saw ทั่วไปครับ
อ๋อ
ดอก hole saw ที่ใหญ่ๆครับประมาณน
ค่ะ ประมาณ 2 นิ้ว 3 นิ้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะเป็นดอกโฮซออีกแบบหนึ่งก็ใช้แกนโรตารี่เหมือนกัน
ิ้วสองนิ้วได้ ครับผม ใช่เพราะดอก coring มันจะยาวครับ
ค่ะ
อ๋อได้เลยครับคุณพี่
อ๋อได้เลยค่ะคุณพี่เชิญเลยค่ะ
ครับครับผม เอามาเลยครับคุณพี่มา
มาดูได้ค่ะมาดูได้ถ้าจะเป็นโรตารี่ถ้าจะเป็นโรตารี่ก็จะเป็นตัวนี้
คุณพี่ใช้ ทั้งแจกทั้งแถมทั้งลดครับคุณพี่
เนี่ยค่ะจะเป็นโรตารี่ตัวนี้เนาะ 850 วัตต์
ใช่ ใช่ตัวแรงครับ
ตัวนี้
ถ้าตัว800 บาทมันจะเบา ราคาใช่ราคาก็ใกล้เคียงกัน
2,825 บาท ลองดูได้ค่ะ
ครับ
เอาหนึ่งตัวนะคะ เอาหนึ่งตัวตอนนี้เรามีเสื้อแถมให้ด้วยใช่ไหม
แถมเลยครับคุณพี่
โอเคเดี๋ยวเราแถมเสื้อให้นะคะ
จัดไปครับ ครับพอดีลูกค้ามาซื้อพอดีนะครับผมตัวนี้ เดี๋ยวเอาตัวใหม่ให้เลย
ค่ะ ก็ ตรงนี้นะคะก็ลูกค้า
ไร้สายใช้งานอะไรครับคุณพี่
ก็พวกเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ทั่วไป
มา
เฟอร์นิเจอร์เอาเป็น
ซื้อสว่านโรตารี่ 800 วัตต์ของเราเนาะตัวนี้เราก็จะมีเสื้อตัวนี้แถมให้ค่ะตรงนี้ค่ะ
ตัวนี้ครับ นี่ เฟอร์นิเจอร์ เพราะมันจะยิงเป็นตัวยิงสกรู
เนี่ย
ใช่หรือว่าเป็นสว่านแบบนี้
จะแบบนี้มีหัวดีกว่านี้
อ๋อเป็น เอาที่เป็นหัวเหล็กใช่ไหม สว่านที่เป็นหัวเหล็กเนาะ
ผมเห็นโชว์
อันนี้ดู
เอาใช่เอาตัวโชว์ก็ได้ครับข้างหน้าเพราะว่าตัวในนี้มันจะหมด มันเหลือแค่ตัวนี้
นี่ค่ะ
ใช่
ตัวนี้นะคะลูกค้ามา
เดี๋ยวผมมาตัวข้างหน้ามาให้ดูเนาะ
ซื้อที่นี่นะคะจะเป็นตัว
ครับ เป็นตัวเล็กๆนั่นใช่ไหม
850 วัตต์ค่ะตรงนี้จะเจาะได้ถึง26 มิลค่ะ
หรือว่าตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ตัวนี้ถ้า
ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ได้
ในกล่องก็จะมีเป็นพวกดอกสกัดดอก
มันเป็นหัวเหมือน
หัวเหล็กใช่ไหม
โรตารี่ให้ด้วยนะคะ
อ๋อได้
ก็ตรงนี้ลูกค้ามารับ1ตัวแถมเสื้อให้อีก1ตัวนะคะตรงนี้นะคะ
เมื่อกี้ ครับ เมื่อกี้มันมี ตัวนี้นะตัวนี้
ครับ
โอเคค่ะตอนนี้เราก็มาดูต่อเนาะพอดีช่างน้อยเขาไปจัดของให้ลูกค้าแล้วค่ะลูกค้าเขาก็มาซื้อโรตารี่ต่อไปก็จะเป็นพวก เมื่อกี้จะเป็นสว่านโรตารี่นะคะ ต่อไปก็จะเป็นพวกเครื่องขัดกระดาษทรายพวกนี้ค่ะ นี่ค่ะเครื่องขัดกระดาษทรายก็เหมาะสำหรับงานไม้นะคะตรงนี้ใช้งานง่ายค่ะตรงนี้ 1,075 บาทนะคะตรงนี้ก็ จะเป็นรุ่นของ CooFix ES 003ค่ะตรงนี้นะคะ วัตต์ก็จะดู320 วัตต์ค่ะตรงนี้ค่ะก็ตัวนี้จะเป็น เกี่ยวกับงานไม้โดยตรงก็จะเป็นตัวขัดกระดาษทรายเวลาเราขัดกระดาษทรายก็จะมีแบบว่าตัดกระดาษทรายสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้ก็จะมาล็อกกับตรงนี้เนาะ ล็อกตรงนี้เลยนะคะ สนใจสอบถามมาได้นะคะที่ CHUMPHOL โลหะกิจ8888ค่ะ ลูกค้าดูไลฟ์ของเราเรามาซื้อสว่านโรตารี่ของเรานะคะ แล้วก็จะเป็น ตัว เดี๋ยวนะคะ ชุดบล็อกไปอีกชุดหนึ่งค่ะ ของเรานอกจากจะเป็น พวกเครื่องมือช่างเป็น CooFix แล้วนะคะ ก็จะมีเป็นพวกเบ็ดเตล็ดอะไรพวกนี้ค่ะ ตลับเมตรพวก ตรงนี้จะเป็นแปรงทาสีเนาะแล้วก็เกี่ยวกับงาน ที่ว่าเป็นตัวกากบาทขันล้ออะไรอย่างนี้เราก็มีนะคะ เนี่ยค่ะ เป็น ตัวนี้จะเป็นชุด ที่ว่าซ่อมมอเตอร์ไซค์ซ่อมรถยนต์อะไรพวกนี้นะคะได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ดอกโฮซอเหรอคะ
ใช่พอดีเลยกำลัง
ดอกโฮซอ อยู่ตรงด้านนู้นเลยค่ะ ให้ลูกค้าดูว่าลูกค้าเอา
2 นิ้วครึ่ง
ดูดอกโฮซอให้หน่อย ค่ะของ CooFix ก็จะมีเป็นถุงมืออันนี้อย่างนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเราซื้อ
พี่ก้อยใจ
คะ
ตัวนี้มันมีตัวใหม่อยู่เนาะ
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวดูให้นะคะ ตรงนี้นะคะแป๊บหนึ่งนะคะ
ตัวนี้ตัวใหม่
2,800อันนั้นเหรอคะ เดี๋ยวดูราคาให้อีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวเราสักครู่ค่ะ น่าจะใช่ค่ะ เพราะว่าของ CooFix ของเราแบรนด์นี้มันเป็นแบรนด์น้องใหม่ค่ะ มันจะเป็นโปรโมชั่นตัวใหม่ก็คือสินค้าก็คือแบบ เป็นสินค้าแนะนำนะคะ
20 แอมป์นะ
ใช่ค่ะ โอเคนะคะคุณลูกค้าคะก็วันนี้พี่ต้อยก็มาแนะนำสินค้าเพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเราค่อยมาเจอกันใหม่ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เนี่ยถ้าอย่างนั้นถูกมากเลยเนี่ยโหขายได้นะทำ